สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับทีมงาน CyberBIZ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราได้รับกล้องซึ่งจัดอยู่ในตระกูลท็อปสุดของ ดี เอ็กซ์ Format จาก Nikon นะครับ เป็นนี่ครับ Nikon D ห้าร้อย นะครับผม หลายคนคงได้ยินชื่อเสียงของ D ห้าร้อย ไปแล้วว่า สื่อต่างประเทศเนี่ย โอ้โห รีวิวแล้วให้คะแนนกันค่อนข้างจะสูงอยู่ หลายคนประทับใจนะครับกับกล้องตัวนี้ตั้งแต่งานเปิดตัว ที่จัดไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่มือทีมงานแล้ว แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดตัวกล้องทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้ไปอ่านในบทความเป็นบทความรีวิวเนาะ เพราะว่ามันมันจะมีรูปมีอะไร มันจะได้แบบชัดเจนกว่าอัดเป็นวิดีโอ นะครับ บทความรีวิวบนเว็บ manager dot co dot th แล้วก็ cyberbiz dot in dot th นะครับผม แต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฟีเจอร์เด่นฟีเจอร์หนึ่งที่เราจะเห็นตั้งแต่ตัว D ห้าร้อย ดี ห้า แล้วก็ D ต่างๆ ที่จะเริ่มออกในปีนี้รวมถึง Nikon Coolpix ที่จะออกเนี่ยในลายถัดๆไปนะครับ เราจะได้เห็นฟีเจอร์เนี่ยอยู่ในเกือบๆทุกรุ่นนะที่จะออกตั้งแต่นี้นะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Nikon SnapBridge นะครับผม SnapBridge นะออกเสียงกันได้ดีนะครับ Bridge ที่แปลว่าสะพานเชื่อมโยงเนี่ยแหละครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับผมมันมีความพิเศษยังไงทำไมเราต้องมาพูดกันเป็นแบบเป็นคลิปวิดีโอเลย นะครับผม สำหรับ Nikon SnapBridge นะครับ มันก็เป็นการต่อยอด ฟีเจอร์ Share and Share นะที่ปัจจุบันเราจะเห็นอยู่ในพวกกล้องถ่ายรูปหลายๆรุ่นนะครับ บางรุ่นก็มี เอ็น เอฟ ซี มี Wi-Fi นะครับ เวลาเราเชื่อมต่อกันจะส่งรูปกันทีเนี่ย เราจะต้อง เลือกจากกล้องก่อนเข้า option อะไรนะ Connect to Smart Device เลือก Smart Device เชื่อมต่อ Wi-Fi กันเสร็จรูปก็ค่อยมาส่งรูปโหขั้นตอนมันยุ่งยากเนาะแล้ว แล้ว การเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยมันจะ ไม่ได้เชื่อมต่อกันได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเชื่อมกันตลอดเวลา โอ้โหแบตของไอ้นี่คงหมดเร็วนะครับผมเนี่ยแหละครับมันเลยเป็นที่มาของเจ้า Nikon SnapBridge นะครับผมเพราะว่า Nikon เขาแลเห็นว่าการ เช็คเทคโนโลยีฟีเจอร์การ Share and Share ผ่าน Wi-Fi แบบสมัยก่อนอ่ะมัน มันยังมันยังมีรอยต่อมันยังมี gap มีช่องว่างที่ทำให้แบบ คือหลายท่านคงเจอนะครับว่า จะจะจะส่งรูปเนี่ยตอนนี้ทันทีเลยเนี่ยเมื่อคุณหยิบโทรศัพท์มาจะเชื่อมต่อกับกล้องแล้วเอ้าเชื่อมไม่ได้ อะไร connection fail อะไรวุ่นวายไปหมดสุดท้ายก็ต้องรอเอากล้องกลับไปบ้านเสียบคอมพิวเตอร์เอารูปออกมาอยู่ดีนะครับถึงแม้จะมี Wi-Fi กล้องบางรุ่นมันก็ยังแบบการจัดการเรื่อง Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยดีนะครับสัญญาณไร้สายเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีอ่ะ Nikon ก็เลยมองว่า เราต้อง คิดขึ้นไปอีกพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งของระบบการเชื่อมต่อ คือเพื่อจะทำให้กล้องกับ Smart Device เนี่ยมันเชื่อมต่อแบบไร้สายแล้วก็เอ้ยไม่ใช่มันเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อไม่ใช่ไร้สายนะครับแบบไร้รอยต่อแล้วก็ ให้ผู้ใช้รู้สึกว่ามันเป็น user friendly อ่ะมันง่าย มันเป็นมิตรต่อคนใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ คือคุณจะยุ่งยากแค่ครั้งแรก อ่า คุณจะเห็นว่าแนวคิดเนี่ยความจริงอ่ะมันมาจากพวกอุปกรณ์สวมใส่ข้อมือเนาะ พวก smart watch หรือว่า fitness band เพราะว่าพวกนี้มันจะเชื่อมต่อกับมือถือนะตลอดเวลา ใช่ไหมครับ ก็ Nikon ก็เลยนั่นแหละเอาแนวคิดนั้นมาใส่ เพราะฉะนั้นกล้อง Nikon ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ดี ห้า D ห้าร้อย Coolpix อะไรต่างๆเนี่ยที่จะออกตั้งแต่ปีนี้ ถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์บลูทูธนะฮะบลูทูธตรงนี้เนี่ยนั่นแหละแสดงว่ากล้องตัวนี้มันมี snapbridge ทันทีเลย เพราะว่า snapbridge เนี่ยเขาจะใช้บลูทูธนั่นแหละในการแลกแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างกล้องกับมือถือ และบลูทูธที่ Nikon นำมาใช้ก็คือแบบเดียวกับไอเนี่ยเลยไอพวกอุปกรณ์สวมใส่นี่แหละก็คือบลูทูธ Low Energy นะครับเพราะฉะนั้นมือถือคุณต้องมีบลูทูธด้วยนะครับรองรับบลูทูธ Low Energy นะครับแล้วมันจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ตลอดเวลาเนี่ยอย่างตอนนี้ผมเซตครั้งแรกเนี่ยให้มือถือรู้จักกับกล้อง กล้องรู้จักกับมือถือนะครับผมรู้จักกันแล้วคุณเซตครั้งแรกเสร็จคุณจบแค่นั้นแหละคุณก็ทิ้งมือถือเลยเวลาคุณถ่ายรูปนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างอันนี้ผมขอลองถ่ายก่อนเลยนะครับถ่ายแสงเทียนก่อนอาจจะอ่าถ่ายเสร็จคุณจะเห็นว่ามีโลโก้นี้ขึ้นมาโลโก้นี้คือโลโก้ sync ครับถ้าโลโก้นี้ขึ้นแสดงว่ากล้องเนี่ยกำลัง sync sync กับเจ้ามือถือแล้วจะเห็นว่าผมไม่ต้องไม่ต้องกดเข้าเมนูอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วคุณก็รอเห็นไหมมันมี notification ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมฮะ downloading picture จาก D ห้าร้อย คือตัวนี้เห็นไหมระบบทุกอย่างทำงานผ่านแบบอัตโนมัติผ่านเจ้า Bluetooth Low Energy นี่แหละครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูรูปจะมาไหมอืมมาเรียบร้อยเห็นไหมฮะพร้อมกับอัพอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์ Nikon Image Space ทันทีนะครับผมอ่าอาจจะต้อง refresh ก่อนอันนี้เป็นรูปเก่านะเนี่ยรูปเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายเห็นไหมฮะอันนี้บนอินเทอร์เน็ตบน Cloud Storage อันนี้บน Smart Device อ่า Nikon Image ก็มาด้วยเห็นไหมฮะนี่คือการทำงานของ snapbridge นะครับผมและเดี๋ยวเรามาพูดถึงแอป snapbridge หน่อยนอกจากนั้นนะครับคือปกติแอป snapbridge เนี่ยมันจะ default ไว้ที่ สองล้านพิกเซลนะครับคุณสามารถเลือกเป็น Original ได้นะครับ Original Size แต่คราวนี้ถ้าคุณเลือกเป็น Original Size เนี่ยการโอนข้อมูลระหว่างกล้องกับไอ้นี้จะช้าลงนะครับอ่านี่แหละครับก็อันนี้เป็น trick นิดนึงนะครับผมสองล้านก็พอแล้วสำหรับการแชร์บนโซเชียลต่างๆนะครับผม และนอกจากนั้นพูดถึงข้อดีของ snapbridge ต่อ นอกจากนั้นการที่ Nikon เลือกใช้ Bluetooth Low Energy เนี่ยเข้ามาจัดการนะครับ นอกจากข้อดีที่เราได้ก็คืออย่างแรกคือมันเชื่อมต่อตลอดเวลา แล้วนะครับผม ข้อดีที่สองคุณปิดกล้อง สมมติรูปเมื่อสักครู่เนี่ยคุณถ่ายเสร็จ แล้วคุณปิดกล้องไป ไม่ใช่มันจะไม่เชื่อมต่อกันนะ มันก็ยังเชื่อมต่อกันอยู่นะครับผม รูปก็ยังถูกโอนถ่ายอยู่ โดยมันจะมีไฟสถานะตรงนี้ขึ้นมา ถ้าคุณถ่ายรูปปุ๊บไปหลายๆรูปเนี่ยสมมติคุณถ่ายหลายๆหลายๆรูปแล้วกล้องเนี่ยมันยังมันยังโอนถ่ายรูปแบบไม่เสร็จใช่ไหมฮะ แล้วคุณปิดกล้องไปก่อน ไม่เป็นไรครับ ระบบเนี้ยเหมือนมันจะจัดการตัวของมันเองนะครับ มันก็จะมีการโอนถ่ายกัน อย่างเงี้ย โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย แต่เมื่อคุณหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ามาเปิดดูปั๊บ คุณจะเห็นภาพของคุณเนี่ยปรากฏในแอปนี้ทันที หรือไม่ถ้าเกิดเข้าไปดูในแกลเลอรี่รูปนะฮะ คุณก็จะเห็น เนี่ยรูปมันปรากฏทันที คุณก็เอาไปแชร์เนี่ยแชร์ไปยังโซเชียลต่างๆได้ทันทีเลย อ่า แล้วข้อสำคัญ มันมีมันมี จี พี เอส tag ติดมาให้ด้วย นะครับผม จี พี เอส ตัวนี้มาจากไหน นะครับ จี พี เอส ตัวนี้ กล้องตัวนี้ไม่ได้มี จี พี เอส นะ ถ้า D500 คุณก็รู้อยู่แล้ว ถ้ามี จี พี เอส ถ้าเกิดจะใช้ จี พี เอส คุณต้องซื้ออุปกรณ์เสริมแต่ จี พี เอส มาจากมือถือครับ การที่ ระบบ snapbridge เนี่ยมันเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth Low Energy ตลอดเวลาเนี่ย เวลาคุณถ่ายรูปหนึ่งรูปเสร็จเนี่ย มันจะไปดึงพิกัดจากมือถือครับ ว่าคุณตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะ ดึงพิกัดเนี่ย คุณเอากระเป๋าเอามือถือใส่กระเป๋าใช่ไหมมันจะไปดึงพิกัดจากที่นี่มา แล้วมันก็มาบันทึกไว้ในรูปอันนี้ บันทึกไว้ในรูปที่อยู่ในกล้องตัวนี้ อ่า นี่แหละครับ จี พี เอส มันก็ มาจากมือถือนั่นเองนะครับ บันทึกเป็นพิกัด อ่า เป็นพิกัดละติจูดลองติจูดเสร็จปุ๊บ เมื่อคุณมาเปิดดูใน smart device อย่าง smart device แอล จี เนี่ย มันสามารถอ่าน มันสามารถเอาพิกัดมา มา มา มาแสดงเป็นชื่อซอยชื่ออะไรต่างๆได้นะครับ ผ่านระบบของ interface ของ ของตัว แอล จี เองเนี่ย มันก็เลยขึ้นเป็นจรัญสนิทวงศ์ อ่า นี่คืออีกหนึ่งข้อดีนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ตัว snapbridge เนี่ยยังรองรับฟีเจอร์เดิมๆนะครับ ก็คือใช้ Wi-Fi นะว่าตัวนี้ก็มี Wi-Fi เหมือนกัน Wi-Fi ในการทำรีโมทเนาะ ให้สมาร์ทโฟนเป็นรีโมทสั่งลั่นชัตเตอร์ ได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย รีโมทชัตเตอร์ remote photography เห็นไหมฮะ การใช้ remote photography มันจะสวิตช์จากบลูทูธเป็น Wi-Fi แทนนะครับ เพราะว่ามันมีการส่งข้อมูลที่เยอะขึ้นนะครับ บลูทูธ Low Energy เนี่ยมันจะไม่พอนะครับ อ่า เนี่ย มันก็สามารถส่งได้คร่าวๆนะครับ อันนี้ผมขอออกไปก่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะต้องสวิตช์การทำงานกัน มันต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ได้เหมือนกัน และคุณสามารถ ที่จะส่งรูปจากกล้องนะครับ ถ้าเกิดคุณมีรูปที่ไม่ได้ถูก sync ไว้ แล้วคุณอยากจะส่ง อ่า อันนี้หน้าจอ touch screen นะ เนี่ยคุณอยากจะส่งรูปนี้เข้าไปยังสมาร์ทโฟน สมมติแล้วไอ้รูปนั้นมันไม่ถูก sync เข้าสมาร์ทโฟน แต่คุณอยากจะส่งล่ะ ทำได้ครับ คุณก็กดนี่ตัว i เหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วก็ select to send smart device เนี่ย แค่นี้ครับ แต่แล้วเราไม่ต้องมา มา มา มานั่งเชื่อมต่อกันใหม่นะครับ ปกติถ้าเป็น Wi-Fi งั้นเลย ถ้าเป็นกล้อง Wi-Fi ทั่วๆไปเนี่ย มันจะต้องมาเชื่อมต่อเลือก คือมันต้องมาค้นกันให้เจอก่อน แล้วค่อยมาส่ง แต่นี้ไม่ต้องแล้ว เพราะว่ายังไงมันก็ บลูทูธเนี่ยมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะครับอ่าอย่างเงี้ยก็คือเรายังส่งรูปแบบ เดิมๆได้อยู่ครับที่เราเคยทำผ่าน WiFi แต่มันจะช่วยลดขั้นตอนลงนะครับ ก็คือจากเดิมเราต้องมานั่งหา device มาเชื่อมต่อให้ก็ให้มันรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งหรือต้องมาสแกน คิว อาร์ code อะไรเงี้ยไม่ต้องแล้ว อันนี้ก็คือเรากดแค่ปุ่มเดียวนะครับ send to smart device ปั๊บมันก็ส่งมาเลย นะครับผมเนี่ยครับ มันก็ถือว่า ง่ายขึ้น นะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นและนอกจากนั้นนะครับ ตัว snapbridge เนี่ยยังสามารถที่จะ sync นาฬิกากล้องตัวนี้ได้ให้มันตรงนะครับ ปกติเราซื้อกล้องมาต้องมานั่งตั้งเวลานะไม่อันนี้ก็ sync ได้เลยนะครับ synchronize เนี่ย กับเวลาในเครื่องนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงอนาคตถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของการแจ้งเตือนอัปเดตเฟิร์มแวร์กล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ snapbridge เนี่ยจะเข้ามาจัดการได้นะครับอ่า แล้วก็นอกจากนั้นตัว snapbridge เองก็ เนี่ยมาละดูเห็นไหมฮะ อ่าแล้วนอกจากนั้นตัว snapbridge เองก็ยังที่จะ สามารถเช็คนี่ครับเห็นไหมแบตเตอรี่กล้องได้อะไรต่างๆได้นะครับผม อ่านี่แหละครับก็ คือความพิเศษของเจ้า Nikon SnapBridge นะครับผม ก็สุดท้ายนะครับสำหรับ เทคโนโลยี Nikon SnapBridge ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่ Nikon พัฒนาเทคโนโลยีฟีเจอร์นี้ขึ้นมานะครับทำให้การเชื่อมต่อระหว่าง Smart Device กับกล้องถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกันมากยิ่งขึ้น จากเดิมนะครับ ขั้นตอนการเชื่อมต่อ WiFi ส่งรูปแค่รูปรูปเดียวเนี่ยบางทีมันยุ่งยากเนาะผมเชื่อเชื่อเลยเชื่อหลายๆคนว่าผมก็เจออยู่กับกล้องที่ผมใช้อยู่เนี่ยแหละมันบางทีมันหากันไม่เจอ คือคือพี่เขาหากันเจอแล้วนะพี่มือถือกับพี่กล้องเขาเนี่ยหากันเจอแล้วแต่ดันส่งรูปไม่ได้ ก็ไม่รู้ทำไมต้องปิดเปิดกล้องปิดเปิดมือถือกันใหม่กว่าจะส่งได้มันวุ่นวายนะครับไอตัวนี้แหละ snapbridge เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมาช่วยจัดการเรื่องพวกนี้ได้ เพราะว่ามันใช้ตัว Bluetooth Low Energy แล้วมันพยายามจะเชื่อมต่อกันตลอดเวลา แต่ทั้งนี้มันก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลยนะ เพราะว่าผมก็เจออยู่นะครับ แต่ปัจจัยที่ผมเจอเนี่ย ปัจจัยของมันนะมันเกิดจากมือถือบลูทูธมือถือมันดับ นะครับผมมันดับไป แต่กล้องมันยังติดอยู่มันก็เลยหากันไม่เจอ ถ่ายรูปไปเป็นสิบรูปมันก็ไม่เจอมันก็ไม่ขึ้น นะครับ ก็เลยสุดท้ายก็มาเปิดมือถือดู อ้าวบลูทูธมันหายไปไอคอนมันดับไปก็ต้องรีเซ็ตเครื่องใหม่ แล้วเปิดไม่ติดด้วยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ต้องรีเซ็ต กดปิดเปิดเครื่องใหม่อ้าวมาแล้ว มาเสร็จปุ๊บ อ่ะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกมัน Nikon แก้ปัญหาดีมากก็คือ เมื่อเปิดปุ๊บ เสร็จปุ๊บ แล้วเข้าแอป snapbridge อ่ะเข้าแอป snapbridge ปุ๊บ อ้าว กล้องเขาเชื่อมกันเองเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดบลูทูธหากล้องหาอะไรกันเหมือนเหมือนที่เราแชร์ and share ผ่าน WiFi ไม่ต้องเลย มันหากันเองเจอครับ เออ ก็แปลกดีตัวไอ้ตัวเนี้ยไอคอนตรงเนี้ยมันจะกระพริบนะแสดงว่ามันมันกำลังเชื่อมต่อกันพอเชื่อมต่อกันเสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะมี notification บอกว่ากำลังโหลดรูปที่เมื่อสักครู่ถ่ายแล้วมัน sync ไม่เสร็จอ่ะมา มันก็จะโหลดกลับมา แต่ก็จะมีบางรูปที่มัน มันมันดันไม่ยอม sync มา สมมุติมันสิบรูป ผมบอกสิบรูปมาเมื่อสักครู่มาถ่ายมาสิบรูป แล้วมัน fail ตอนนั้น แล้วมากดอีกบางทีมันมารูปเดียว รูปล่าสุด อีกเก้ารูปไม่มา ก็ยังถือว่าโชคดี เพราะว่าเราก็ยังไปสั่งงานให้มันส่งจากกล้อง อ่า ไปสั่งแบบ direct เนาะให้มันส่งมาโดยตรงได้ อ่า ก็ยังถือว่าโอเคครับ ก็เนี่ยแหละครับ ก็คือเทคโนโลยี Nikon SnapBridge เป็นก้าวแรกก้าวสำคัญ ถือว่าเป็นก้าวที่ดีมาก ๆ ของวงการกล้องถ่ายภาพกับสมาร์ทดีไวซ์นะครับ สมาร์ทโฟนต่างๆ ก็ลองไปใช้ดูกันครับก็เชื่อว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป product ของ Nikon น่าจะทุกเกือบทุกรุ่นแหละมั้งที่ออกมาตั้งแต่ปีเนี้ยน่าจะมีเทคโนโลยี snapbridge กันหมดแล้ว ก็สังเกตอย่างที่ผมบอกดู ถ้ามีสัญลักษณ์บลูทูธนั่นแหละมันมี snapbridge นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ